Check one two หนึ่งสองสามสี่ครับ ออกไลน์เนาะ หัวหัว Check one two หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับ test หัวไหนอะ นี่เอ๊อย่าดื้อสิ
ได้ดูไอ้เจ๊หงวะดูเคนคลิปเจ๊หง
อ๋อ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  ไอ้ที่มันจะไม่
หนักเลย
มันจะไม่เอ๊ะเลยวะ
เข้าไปในลิงก์ ทวิตเตอร์
เห็นเหรอ
หนัก
เหรอดูด้วยเหรอ
ดูมันทนดูไม่ได้ดูคลิปเดียว รีบปิดเลย ส่งให้ดู
โอ้โห ไม่แล้วแบบคนมันจับไม่ได้เลยไงวะ
ไม่ใช่แต่ว่ามันยอม คนที่ไปอ่ะ
อ๋อเหรอไหนๆมาแล้ว เหรอ เนี่ยโลกวิปริตไปหมดแล้ว Check one two
ลองไหม
ต้อง ต้องต้องให้ข้างนอกเปิดไมค์อายเปิดไมค์คุยกับพี่
ไออาต้องเปิดเปิดไมค์
เปิดอยู่ครับ
อ่ะ โอเค เสียงเข้าป่ะป๊อป
ได้ได้ยินไหมได้ยินไหมเอ่ย
ต้องปิดประตู ได้ยินครับ พี่ภูได้ยินผมไหมครับ
เออต้องใส่
ได้ยินชัดเจนครับ
อ๋อ อายได้ยิน เอาละครับวันนี้เรามาขายเสื้อกันนะ จ๊ะ เป็นเสื้อ
อันนั้นเสื้อพิธีกรไม่ใช่เหรอคะ
กีฬานะครับ เอาเหรอ
พี่เป็นพิธีกรนี่
เสื้อพี่กรณ์ อันนี้เสื้อดารานะครับ
สีก่อน
ก็จะมีลายเซ็นนะครับอันนี้เป็นสารวัตรเจาะ เป็นภาคินแก้วจินดา
เนี่ยแต่ว่าเวลามาพอมันเข้าจอมันจะไม่เห็นรายละเอียดเลยดิเห็นป่ะมันสว่างสว่างอะ
มี เออเดี๋ยวพี่ซูมรู้นะ ปล่อย
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
อ๋อขอโทษครับ
รายงานค่ะรายงานค่ะพนักงานจะทำลายคนร่วมไลฟ์ค่ะ
เออ ต่อยเลยเด็ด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 ต่อยเลย จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีซูมเออ นี่อย่างนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจะมี ยังไงก็ไปดูเอานะครับภาพชัดอยู่นะป๊อป ทีวีโคตรชัดเลยว่ะ โอเค ได้ยินกูไหมเนี่ย
เอา
ชัดพี่
เออ เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้นะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เออ โอเคพี่ภูได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินค่ะได้ยินชัดเลย
โอเคผม ผมได้ยินพี่ภูเหมือนกันครับ โอเค
ผมตั้งห้าสิบใน Wirecast แต่ออกไป YouTube มันขึ้นเป็นหกสิบ
เอาเหรอ
อืมเนี่ย เออเครื่องผมก็มาหกสิบนะ เออ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า
กล้องว่าถ้าจะกล้อง
น่าจะกล้องมั้งพี่
กล้องมีตั้งเท่าไหร่
ห้าสิบ
อ่ะเนี่ย YouTube ไม่ออกหกสิบ
แสดงว่าซูมซูมบังคับ
ก็
ซูมน่าจะเป็นหกสิบ
อ้าวเออใช่
ซูมน่าน่าจะบังคับหกสิบ เออก็ดี อยากเราอยากได้หกสิบอยู่แล้ว เออแต่ก็งงเนาะ ของแทนอ่ะ พี่พี่ตั้มเขาให้อัปเดตปะ อ้าว ของแทนอ่ะพี่ตั้มเขาให้อัปเดตปะ อัปเดตไวแคสอ่ะ ของเองอ่ะ
ไอ้อัปเดตแล้วมันร่วงนะเลยไม่กล้าอัปเดต
เหรอเพราะมันจะเสียเพราะมันจะเสียเป็นรายเดือนแล้วไง
ตอนนู้นน่ะเออ
เหรอ
เป็นไรทาง
อืม
เป็นเวอร์ชันเก่า
อันนี้ไลฟ์อยู่เนาะ
ไปอยู่ดิ เนี่ย หกสิบ
อันนี้ปิดไมค์อยู่เนาะอันเนี้ย
อันนี้ไลฟ์อยู่ ปิดหมดเลย
ขอดูหน่อย
ก็ฟังอันนี้ก็ได้
โอเคอันนี้
ชัดเลย
นี่ปิดไมค์อยู่เนาะอันเนี้ยโอเคอันเนี้ยครับเปิดไมค์ เป็นมอนิเตอร์
สีโลโก้แม่งแปลกๆ มันโดนแดด มันถ่างใช่ปะ
อืม ใช่อันนี้ อันนี้ไว้ไลฟ์อย่างเดียว โอเคนะฮะ test live โอเคเสียงมาครบ ก็ได้
โอเคไหมครับพี่ดูตอนนี้ ดู
เสียงชัดอยู่ค่ะ
ดูในลิงก์ไลฟ์ผมตอบนะครับ ครับ
หล่อแล้วเนี่ยนักแสดงที่ยศสาม
ใช่พี่เล่นเป็นก้อนหิน
นึกว่าเล่นเป็นต้นไทร
พี่เล่นเป็นตดนะเดชน์
สวัสดีค่ะนะเด็ก
เฮ้ย
ดีครับ
คอมสามเครื่องและภาคหนึ่งทั้งหมดสี่เครื่อง
เยี่ยมหัว หัวบางว่ะ โอเคเนาะ stop รอพี่ฝนห้าโมง ฮะ เออ เออเออ เอาส่ง อาร์ ที เอ็ม พี ให้แทน backup เอาส่ง อาร์ ที เอ็ม พี ให้แทนนะครับแทนต้องใช้ตัวนี้เนาะ
สีโคตรหวานต้อง stop ถึงจะเอาขึ้นมาได้ เออต้อง stop ก่อน
อ้าวเหรอมันมันดูไม่ได้เหรอ
ต้องคัดไว้ก่อน ต้องทั้ง YouTube ทั้ง Facebook เลย
ค่อยส่งให้แทน
อ่ะส่งส่งให้มา
ให้เราให้เขากดไปนะ เอ่อไอ้ที่เป็นก่อนให้อันนี้เป็นจอใหญ่อะ แบบไลฟ์เป็นดูปะ
ดีเลย
ใช่ไหม
พี่ภูเปลี่ยนเป็นจอใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ประมาณกี่วิ
ชัดไหม
ชัดครับ
อ๋อโอเค
อันนี้จะเป็นจอที่มอนิเตอร์คุยเฉยๆแต่
นี่เขาต้องใส่นี้ไหมตกลงเขาต้องใส่
ไม่ต้องใส่ครับใช่
ต้องใส่ละใช่ไหมก็คุยออกได้เลย
ใช่เนี่ยมันคุยผมอย่างเงี้ยพี่ภูก็พูดผมก็ได้ยินจากทีวีเลย
งั้นเฮียบอลนะคะไอขอ test delay หน่อยแล้วกันเนาะไอเอาสปอตไลท์ออกก่อนเนาะ
ได้ ได้นะดีเลย
งั้นเดี๋ยวไอจะเอาสปอตไลท์ เอ็ม ซี ขึ้น
อ่าเปิด
โอ้โหชัดเลยอ่ะ
ขึ้นแล้วค่ะ delay ไหม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับจอไลฟ์เป็นไงวะอ๋อเป็นโอเค
ที่มันมันมัน delay ปะ
งานจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่สามสิบสิงหาสถานที่จัดงานไอแลนด์ฮอลล์ชั้นสามแฟชั่นไอแลนด์ไอคุยกับพี่ปะเนี่ย
ตอนหกวิ
ได้ค่ะได้ค่ะคุยกับพี่บอลค่ะ
เมื่อกี้ไอไม่ได้เปิดไมค์
ถ้าสมมติว่าไอเอาอ๋อไม่มีใครเปิดกล้องเลยก็เลยสปอตไลท์คนอื่นไม่ได้
เปิดพิธีกร
อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่เปิดให้ค่ะ
อ๋อต้องเปิดกล้องถึงจะ spot ได้เหรอ
ใช่ใช่ต้องเปิดต้องเปิดเปิดกล้องแล้วเปิดกล้องแล้วกล้องแล้ว
แต่แต่พี่ภูจะเสียงจะวนนะพี่พี่ภูต้องอยู่ข้างนอก
อ่ะของของพี่ภูปิดปิดแค่เสียงก็ได้ค่ะ
อ๋อปิดปิดปิดไมค์อย่างเดียวก็ได้พี่โอเค
อ่างั้นถ้าสมมติว่าไอเอา เอ็ม ซี ขึ้น
อืม
กับของพี่ภูขึ้นอันนี้ delay ไหมคะ
ไม่นะถ้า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 อันเนี้ย
จากซูมไม่ดีเลยนะ
ถ้าจากซูมไม่ดีเลยแต่แต่ Facebook นิดหน่อยไม่เกินห้าวิ
งั้นเดี๋ยวไอเอา remove spotlight ออกแล้วเอาขึ้นใหม่นะอันนี้เปลี่ยนแล้วเนาะ
โอ้โหดูหัวดิ
พี่ไปเฉย
เหมือนมันดีเลยอยู่ป้าเหมือนได้ยินเสียงตัวได้ยินเสียงตัวเอง
ไอ้ของ
ฟังแค่ซูมนะ
เออ
ไลฟ์ไลฟ์
เออ ใช่ใช่ อ่ะ ไลฟ์ดีเลยอยู่แล้วฟังเสียง ฟังเสียงหัวใจพี่ก็พอ เป็นไง
อ่ะงั้นไอเอาเอาสปอตไลท์ลงกันนะจ๊ะ สุดหล่อ
ไอ้แพนครับ
อ่ะเฮียบอลเดี๋ยวไอเอาสปอตไลท์ขึ้นนะ
อ่าสวัสดีครับโหแก่มากเลยอ่ะ
ไม่ไม่ดีเลยเนาะ
ไม่ดีเลยไม่ดีเลย
โอเค
อืม โอเคเสียงโอเค
โอเคค่ะ
ของพี่ต้องติ๊กเป็นแกลเลอรี่ป่าวะ เนี่ย
เราติดก็ได้นะพี่บอล
นันตีเหรอ
ตอนตอนที่จะเอาไอ้กล้องลงอ่ะมันก็จะแบบว่าเผื่อมีคนพูด
เออ เพราะ เพราะของ เอ็ม ซี มันจะเห็นจอเล็กๆไง
แกลเลอรี่อะเหรอ
ใช่ตอนที่ตอนที่ไอ
เห็นทุกคน
เห็นทุกคนแต่มันจะเป็นจอเล็กๆข้างๆขวา เรียงกันอ่ะปุ๊บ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 เป็นแถวอ่ะ อย่างนั้น โอเคปกติปะไม่รู้ภาพที่ออกมา ภาพที่ออกมาก็จะไม่เป็น อย่างเงี้ยอ๋อโอเคโอเคงั้นปกติแหละ งั้นโอเคแล้วพี่ โอเคเสียงโอเค
ไง
ใช่ครับ
แกลเลอรี่ฮะ
อันนี้ไลฟ์อยู่
ไลฟ์
ใช่
ก็คือ
เอ็ม ซี ต้องตั้งเป็นแกลเลอรี่ใช่ไหม โอเคโอเค
เพราะเขาไม่ได้ไม่ต้องดูหนิว่าใครพูด
ต้องคุยกับดารา
ไม่คุยกับดารามันคือเอาเอาเอาขึ้นแล้วคุยกับ
อ่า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  เออเออเออก็ถ้า switcher มายังไงก็อย่างนั้นแหละ ก็อายเป็น switcher ซูมมา โอเคนะ
เดี๋ยวรอก่อนเอาคีย์แล้วกัน กำลังคอยดูมัน คลิกมัน